วันนี้พี่จะพามาดู เขาเก็บ ใบยา ต้นกล้าเขาเพาะต้นกล้าไว้ขายไปปลูกเป็นใบยาสูบนะคะ ดูวิวสวยไหม ที่นี่น้ำก้อหล่มสักเพชรบูรณ์จ้า ตรงนู้นเขาก็ทำนากันอยู่ เขาทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ ดูสิเขาทำอะไรกันอยู่ นั่นเนี่ย เขาเก็บอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ หรือว่าเขาปลูกใบยาก็ไม่รู้ มองไม่เห็น วิวบรรยากาศแถวบ้านพี่นะจ๊ะ นี่ เพื่อนพี่กำลัง เก็บ ใบยาอยู่ กล้ายาเขาเรียกกล้า ยา กล้ายาสูบ ให้ดูวิวต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็น วิวสวยๆ นี่ก็เป็นต้นกล้ายาทั้งนั้นเลย ที่เขาปลูกไว้ขายนะจ๊ะ คนที่เขามาซื้อต้นกล้ายาเขาก็จะเอาไปปลูกให้มันต้นโตๆ แล้วก็เก็บใบใหญ่ๆ เอามาตากแห้ง แล้วก็มาสับๆๆๆเป็นเส้น แล้วก็ขายไปเป็นยามวนยาสูบอ่ะจ๊ะ ส่งปักใต้ ดูวิวธรรมชาติสวยๆ วิวสวยไหม ได้กี่ต้นแล้ว
300
300ต้องเอากี่ต้น
เขาเอาเท่าไหร่ก็ต้องเอาเท่านั้น
แล้วเขาบอกว่าเอากี่ต้นน่ะ
เอา2,000
2,000 อ๋อ เก็บไว้กองละร้อยละร้อยใช่ป่ะ จะได้นับง่าย และทั้งหมดนี้คาดว่าจะได้กี่พัน ได้ถึง10,000ต้นไหม ได้เหรอ แล้วขายยังไงอะ
พันละ200
พันละ200ตกต้นละ20 ตังค์ โหได้เป็นหมื่นต้นก็ได้อยู่นะ ได้หลายอยู่เนาะ วิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านจ้ะ หลังจากเขาเลิกทำนากันเขาก็จะมาปลูกยาจ้ะ บางคนไม่ได้ปลูกยาแล้วก็เพาะต้นกล้ายาขายให้คนที่เอาไปปลูกยา เพราะว่าเขาก็ปลูกกันแบบเยอะ ต้นกล้าบางทีก็ไม่พอ หรือว่าบางบ้านเขาก็ไม่ได้เพาะเอง เขาก็รับซื้อไปจ้ะ พันละ200 บาท 1,000 ต้นนะ200 บาท นี่จ้าวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ บ้านเมืองใหม่พัฒนาน้ำก้อหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์จ้า บรรยากาศดีไหม อันนี้มันเป็นต้นกล้าอยู่นะ